น่ารักกุ๊บกิ๊บปลื้มใจ น้องเปาเปาโตเป็นพี่ใหญ่ใส่ชุดเด็กนักเรียน Year 1 แล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวมากฝีมือ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และสามีพระเอกหนุ่มบี้ ที่ปัจจุบันทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีทายาทด้วยกันแล้วถึง2คน ซึ่งลูกสาวคนโตชื่อน้องเป่าเปา ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อว่าน้องเป่าเป้ ที่ต้องบอกเลยว่าเด็กทั้งสองคนกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดู ใครเห็นต่างก็ต้องตกหลุมรัก แม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้า เนื่องจากว่าหนุ่มบี้ต้องเดินทางไปถ่ายซีรีส์ที่ประเทศจีน เป็นเวลานาน แต่สาวกุ๊บกิ๊บก็ยังคงส่งความคิดถึงไปถึงสามีอยู่บ่อยๆ เห็นได้จากโมเมนต์ในไอจีส่วนตัว และล่าสุดทำเอาคุณแม่กุ๊บกิ๊บใจหายไม่น้อย ออกมาเผยภาพความน่ารักสดใสของลูกสาวคนโต อย่างน้องเป่าเปา ขณะไปโรงเรียนวันแรกหลังหยุดมานาน ซึ่งในภาพนั้นก็ต้องบอกเลยว่าน้องเป่าเปาดูโตเป็นสาวขึ้นเยอะ โดยคุณแม่คนสวยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า First day of school วันนี้เป่าเปาเจ้าก้อนของหมามีในวันนั้น เป็นพี่ Year 1 ไปโรงเรียนวันแรก ใส่ชุดเด็กโตแล้วเดินเข้าห้องเรียนเองด้วย หลังจากที่พี่เปาไม่ได้ไปโรงเรียนมาเกือบ1 ปี แม่น้ำตาจะไหล ลูกดูโตขึ้นห่วงด้วย แล้วก็ใจหายด้วย อยากให้ป๊าอยู่ตรงนี้ด้วยจัง แฮชแท็กมีความสุขกับการเติบโตนะลูกนะ แฮชแท็กแม่เป็นกำลังใจให้ และได้แท็กไอจีของบี้ พร้อมกับบอกว่าพี่เปาคิดถึงป๊าป๊านะคะ แฮชแท็กดีใจกว่าสิ่งอื่นใด ลูกยอมให้ถ่ายรูปและลงรูป